จากอิซาวะวิวโฮเทลนะครับ บรรยากาศยามเช้ารอบๆโรงแรม นะครับ เป็นเมืองชานเมืองครับ บรรยากาศน่าอยู่เงียบใช่ครับ นี่นะครับ ดูถนนสิ แทบจะไม่มีผู้คน แล้วก็มีน้ำไหล กลางถนนนะครับ นะครับ น่าอยู่ครับ เงียบดี นักเรียนปั่นจักรยานน่าจะไปเรียนนะครับ หนาวมาก ควันออกจากปากเลยครับ โอเค ใกล้เวลาออกเดินทางแล้วครับ ยังไงเดี๋ยวจะ รายงานสภาพอากาศ ให้ทราบนะครับ ดูนี่ครับข้างหลังภูเขามีหิมะปกคลุมนิดหน่อย โอเค ขึ้นรถแล้วครับ สวัสดีครับ